ดีเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณอ่ากลุ่มอ่า คนกลุ่ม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 คนเหล่านี้นะครับผมที่อ่าถ้าเกิดไม่มีพวกเขาเนี่ยเราจะไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ได้มาเจอ บี เอส ทุกคนได้นะครับผมอ่าอย่างแรกเลยครับอยากขอบคุณ show director นะครับแล้วก็ stage director ครับพี่พลหุยแล้วก็พี่ปัดจาก Studio H ครับผมขอบคุณที่ให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำโชว์ร่วมคิดโชว์นี้ออกมานะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ อยากจะขอบคุณทีม Music Director นะครับ พี่เจนพัฒน์และเจน Plus Production นะครับ
ครับผมและเสียงของพวกเราเนี่ย จะไม่เพราะพริ้งไปเท่านี้เลยครับผม ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้นะครับผม Vocal Director นะครับผม ครูกิตนะครับ และครูออยนะครับผม ส่วน Vocal Coach เนี่ย พี่เฟรมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
มีการร้องไปแล้วนะฮะ ก็ต้องมีการเต้นต่อนะครับผม ขอบคุณทีม Performance Director นะครับผม ทีม Harlem Shake นะฮะ ครูไก่ ครูจิน ครูปัน ครูไทย แล้วก็ครูภูขอบคุณครับ
คอปเปอร์ต้องเต้นโชว์แล้วจังหวะนี้
จังหวะนี้จังหวะเดียว
ครับผม และเราจะไม่มีเสียงดนตรีที่ไพเราะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราขาดพวกเขาเหล่านี้นะฮะ พี่ลูกพี่นะครับมือกีตาร์ของพวกเรา พี่โนเอลนะครับ คนที่กำลังกดเปียโนอยู่ตอนนี้ พี่เจครับ มือเบสของพวกเราฮะ แล้วก็พี่กันนะครับ มือกลองของพวกเราฮะ อ๋อ ขอบคุณพี่ฮาร์ดด้วยนะครับที่เล่นเปียโนให้ผมฮะ
ขอบคุณครับ ครับผมแล้วก็คอนเสิร์ต run มาจนถึงตรงนี้ได้ แล้วก็จะ run ต่อไปได้อย่าง smooth เนี่ยก็ขอบคุณทีม run โชว์นะครับ ทีมพี่ติ๋วคิวมาสเตอร์นะครับผมขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับ พวกเธอคงไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆของฉันใกล้ๆ ถ้าหากว่าไม่มีทีม โอ บี นะครับ ขอบคุณพี่นพนะครับ แล้วก็ขอบคุณช่างภาพจากเคนเคนโปรดักชั่นนะครับผม
ครับผมก็ขอขอบคุณทีมสไตลิสต์นะครับ ทีมพี่กาลอฟของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณที่ทำให้พวกเราเฉิดฉายในวันนี้แบบนี้นะครับ นี่ขนาด hoodie ยังต้องมีเพชรโคตรเฟี้ยวเลยครับ
Swag swag.
ครับผม อันนี้ตึงนะครับ ขอบคุณพี่ๆช่างหน้าที่ช่วยปั้นหน้าพวกเราออกมาอย่างหล่อเหลาขนาดนี้นะครับผม ขอบคุณพี่อ้ำพี่ต้อง พี่เจส และคุณแม่ปักกี้ซูซ่าครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมมีหน้าแล้วก็ต้องมีผมครับผม ขอขอบคุณช่างผมนะครับ พี่เค พี่เนเน่ พี่ฤทธิ์พี่พลอย และพี่กิ่งสุดสวยโรเซ่มารุเก้นะครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมของพวกเราเนี่ย handsome and so cool ได้นะครับ ขอบคุณครับผม
และขาดไปไม่ได้เลยนะครับผม ทีมพี่กาดครับ ทีมขอบคุณทีมน้าตึงนะครับผมแล้วก็ทีมพี่ๆกาดที่ช่วยดูแลให้ทุกอย่างมันแบบเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณครับ
และปิดจบอย่างสวยงามนะครับ ขำอะไรครับทุกคน ผมมาแสดงความขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทีมนะครับผมทาร่าซันเร่นะครับ หรือว่าทาร่าซันเร่นะครับ นี่ขอพูดนิดนึง
ทาด้า
ก็ปกติเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรแสดงความรักต่อพี่ๆเขา บอกรักหรือแสดงความรักนั่นแหละครับก็
มันเขินนะเนาะ
เพราะเอาจริงๆคือเหมือนเราเราอยู่กับพี่ๆเขามาตั้งแต่ตอนโหเอาจริงผมทุกวันนี้ผมอยู่กับทาร่าซันเดย์นี่เยอะกว่าอยู่กับที่บ้านผมอีกนะ แล้วแล้วเหมือนผมชอบที่ว่าทาราซันเดย์เนี่ยเขาเลี้ยงพวกเราเหมือนเป็นบ้านเอาจริงตั้งแต่ตอนห้องซ้อมหรือว่าตั้งแต่ที่ทำงานแล้วมันก็คือเป็นบ้าน แล้วมันรู้สึกว่าทำให้เราเราสบายใจที่เราอยู่ที่นี่ แล้วก็เราเรารู้สึกว่าเรา comfort yeah ที่อยู่ที่นี่ แล้วเราอาจจะไม่ได้พูดแบบเขาเรียกอะไรเราอาจจะไม่ได้แสดงความรักต่อกันบ่อยๆแต่ว่าผมว่าที่เราอยู่ด้วยกันกับพี่ๆเขาทุกวันแล้วก็เราทำงานด้วยกัน มันมันมีความเหนื่อยความอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าผมว่ามันสนุกที่ทำกับพี่ๆเขาแล้วก็ เหมือนเหมือนเราให้ใจพี่เขาแล้วพี่เขาก็ให้ใจเราอ่าแล้วก็อยากจะบอกสุดท้ายแล้วว่า ที่เขาไปแกล้งที่เขาไปหยอกล้ออะไรเงี้ยเพราะว่ารักนะครับผมนะรักหลอกจึงหยอกเล่นนะจ๊ะทาร่าซันเร่เดี๋ยวไปตีบ่อยๆนะ ครับผมแล้วก็ว่ากลับมาได้ครับ เท่านี้แหละจ้ะ